ทุกวันนี้ทุกอย่างรอบตัวเราถูกเชื่อมโยงกันด้วย Internet เราใช้สมาร์ทโฟนเชื่อมต่อกับ Internet เพื่อเช็คความเคลื่อนไหวรอบตัว ซื้อสินค้าออนไลน์ จ่ายเงินผ่านสมาร์ทโฟน สามารถจัดการงานทุกอย่างได้อย่างง่ายดาย มีแอปพลิเคชันเป็นตัวช่วยยุคใหม่ อำนวยความสะดวกให้ชีวิตง่ายขึ้น ซึ่งโลกดิจิทัลในวันนี้กำลังก้าวเข้าสู่นวัตกรรมที่เรียกว่า Internet of Things ที่สิ่งของหรืออุปกรณ์มีการสื่อสารของข้อมูลผ่าน Internet ข้อมูลจะถูกจัดเก็บไว้ในระบบ Cloud Computing และสามารถควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ได้ การพัฒนาของเทคโนโลยีในยุคดิจิทัล ถูกคิดค้นเพื่อตอบสนอง LIFE STYLE ของผู้คน และช่วยอำนวยความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันได้มากขึ้น เปลี่ยนเทคโนโลยีให้เป็นสิ่งที่ผู้คนสัมผัสและพกติดตัวได้ตลอดเวลา โดยเริ่มตั้งแต่การใช้งานภายในบ้าน อุปกรณ์ในบ้านสามารถสื่อสารเชื่อมต่อในลักษณะ Connected Home หรือ Smart Home ยกตัวอย่างเช่น การสั่งเปิดปิดล็อกประตูได้ การเปิดปิดไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เครื่องตรวจจับควันและก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์อัจฉริยะ ที่จะสามารถสั่งงานได้ผ่านสมาร์ทโฟน นวัตกรรมใหม่ที่ช่วยให้การอยู่อาศัยมีความสะดวกสบายปลอดภัยมากขึ้น เมื่อคุณก้าวเดินออกมาจากบ้าน Internet of Things ยังทำให้เมืองเป็น Smart City อีกด้วย เมืองที่ถูกเชื่อมโยงความสะดวกสบายทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการเรียกรถแท็กซี่ ผู้ใช้สามารถเรียกแท็กซี่ผ่าน mobile application ได้ สามารถตรวจสอบตำแหน่งของรถแท็กซี่ที่กำลังจะมารับได้แบบเรียลไทม์และมีระบบการจ่ายเงินแบบออนไลน์ รวดเร็วและสะดวกสบาย ในด้านความปลอดภัยแบบ Smart City กล้อง CCTV ช่วยลดอัตราการเกิดอาชญากรรมได้ โดยการขู่ให้อาชญากรไม่กล้าทำผิด แต่หากเกิดอาชญากรรมขึ้น ตำรวจสามารถขอภาพจาก CCTV เพื่อนำไปติดตามผู้กระทำความผิดได้ ลดปัญหาอาชญากรรม ช่วยให้เมืองน่าอยู่มากยิ่งขึ้น เห็นได้ว่านวัตกรรม IoT ไม่เพียงแต่การพัฒนาแอปพลิเคชันด้านต่างๆ ที่จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้นเท่านั้น ตัวขับเคลื่อน IoT ที่สำคัญคือการพัฒนาโครงข่าย network ที่จะทำให้ผู้คนเข้าถึงการใช้ IoT ได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ โดย TOT เป็นผู้ให้การสนับสนุนนวัตกรรม IoT เพื่อเชื่อมโยงชีวิตเมืองให้เป็น Smart City ด้วยระบบ Cloud Computing ขนาดใหญ่ คุณภาพสูงระดับสากล และ TOT ยังมี Hard Infrastructure ที่มีประสิทธิภาพ มีโครงข่าย Internet ขนาดใหญ่ ครอบคลุมทั่วประเทศไทย ทำให้ TOT มีความพร้อมที่จะตอบสนองการใช้ IoT ในหลากหลายด้าน เช่น ในด้านธุรกิจ TOT Turnstile Customer Engagement นวัตกรรม Turnstile Customer เปลี่ยน Wi-Fi ของคุณให้เป็นเครื่องมือทางการตลาด เพื่อการเข้าถึงฐานข้อมูลลูกค้า เพื่อประโยชน์สำหรับการทำการตลาดกับลูกค้าได้ต่อไป รวมถึงการทำ co-promotion กับร้านค้าในพื้นที่ที่ให้บริการ Wi-Fi เช่น การให้พื้นที่โฆษณาในหน้า Login Page ใช้เป็นช่องทางในการโปรโมทร้านค้าหรือธุรกิจ ด้านการแพทย์ TOT Innovation Telemedicine ระบบเพิ่มประสิทธิภาพด้านการสื่อสารสำหรับให้บริการทางการแพทย์ขั้นสูงสำหรับท้องถิ่นห่างไกล ผ่านเครือข่าย TOT 3G และ GSM 900 2G โดยแพทย์สามารถประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ตรวจสอบวินิจฉัยโรค เพื่อการรักษาพยาบาลทางไกล ในพื้นที่ห่างไกล ด้านการศึกษา TOT SMS RFID Solution to School ระบบควบคุมพฤติกรรมการเข้าออกโรงเรียน พร้อมส่ง SMS อัตโนมัติ TOT Innovation Smart Education เป็นระบบที่สามารถถ่ายทอดสดการเรียนการสอน ผู้เรียนสามารถเรียนพร้อมกันได้ถึง 20,000 คน ช่วยให้ระบบการศึกษาของไทยได้มีการพัฒนาอย่างทั่วถึง ด้านเกษตรกรรม TOT Smart Agriculture เป็นระบบที่ทำการประมวลผล อุณหภูมิ อากาศ และนำมาเชื่อมโยงกับองค์ความรู้ของเกษตรกร เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์ และประมวลผล เพื่อแจ้งเตือน และพยากรณ์สภาพอากาศ โรคระบาดในการเกษตรต่างๆ ผ่านทางแอปพลิเคชัน ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนานวัตกรรม ที่จะเข้ามามีบทบาทในยุค Digital Life เพื่อประโยชน์กับคนไทยทุกคน และ TOT พร้อมรองรับทุกความต้องการการใช้งานด้วยระบบ Internet ความเร็วสูง ทั้งแบบมีสายและไร้สาย ที่จะทำให้ทุกๆจังหวะของการใช้ชีวิต ง่ายและสะดวกสบายยิ่งขึ้น TOT Internet of Things. Think Internet of Things. Think of TOT. Moving forward to digital good life.